โอ้สิงห์ขาวนี่ ก็เกมเมื่อสักครู่ที่ทำการแข่งขันเพิ่งจบมาเนี่ยก็เอาชนะมาได้ด้วยครับเพราะฉะนั้น เรื่อง ความมั่นใจเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ว่าสภาพร่างกายเท่านั้นเองที่เรียกว่าอาจจะอ่อนล้าไปบ้างครับ
ใช่ครับ ของนักเตะบางคนเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงถือศีลอดด้วยครับ
โอ้แล้วถือศีลอดเนี่ยก็อาจจะมีส่วนกับเรื่อง เรี่ยวแรงพละกำลังเลยครับเพราะว่าบางที เรื่องการกินนี่สำคัญนะสำหรับนักกีฬาครับ
เชื่อว่าพวกเขานี่ต้องบอกว่ามีวินัยอยู่แล้วครับ เอาเกมเริ่มขึ้นแล้วครับเป็นทางด้านเพชรเกษมสี่ได้ยิงก่อนแล้วลูกนี้กอล์ฟโอ้โหยิงลูกนี้ เลยไปเยอะเลยครับ ค่อยๆตั้งกันใหม่นะด้าน ข้าใบซ้ายขวาโอ้โหลูกนี้จะให้ซานุโก้ พีจริงๆครับนี่เตะอีกสนามหนึ่งก็มาอีกสนามหนึ่งแล้วลงแข่งได้เลยครับ แบบว่า ตั้งกันใหม่ครับค่อยๆตั้งมานี้เพชรเกษมสี่นี่ก็ลงไปรับลึกหน่อยครับ
โอ้เรียกว่าการมาเจอกับสิงห์ขาวเนี่ยพวกเขาแม้ว่าสภาพความฟิตอาจจะเป็นต่อก็จริงครับแต่ว่าโอ้โหเรียกว่าเจอกับสิงห์ขาวนี่พวกเขาเลือกที่จะเล่นเกมรับแล้วใช้เกม counter attack ครับสำหรับเพชรเกษมสี่
สไตล์การเล่นสิงห์ขาวเนี่ยไม่มีรับอยู่แล้วครับเปิดลูกกับทุกทีมครับ
ใช่ครับก็เรียกว่า เป็นจุดเด่นอยู่แล้วครับเกมรุกของสิงห์ขาวครับ ถือว่า2แมตช์ที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีทีเดียวครับสำหรับสิงห์ขาวครับ
เอาตัวรอดเก็บแต้มสำคัญสำคัญไปได้ตลอดเลยครับ ต้องบอกออกสตาร์ทเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
แต่พลิกมาจังหวะนี้ เก็บได้ครับสิงห์ขาวป่าสั้นๆกลับไปตั้งกันใหม่ครับ
โรเจอร์ขวามาทางด้านซ้ายก่อนครับ แบมบ้า มาที่โรเจอร์อีกทีครับ ไม่ใช่โรเจอร์เป็นสาม เป็นอาบัตกับซานุโก้
ภูมิยัดเข้ามาปานกระดกลูกนี้ไม่ได้มาเจอเอ็กซ์เตะทิ้งออกมาก่อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับสิงห์ขาวโรเจอร์ ฝากข้ามฝ้าออกมาทางซ้ายครับ ค่อยๆเซตครับนะก็เรียกว่าอาจจะเป็นสภาพร่างกายพวกเขาก็อาจจะ เป็นรองเองพยายามจะเน้นเกมที่แน่นอนครับ ไม่ต้องเน้นจังหวะให้มันเร็วมากแต่ว่านี่ครับใช้ เรียกว่าความเข้าใจในทีมครับสำหรับสิงห์ขาว
แบมบ้าครับ ให้มาลูกนี้แล้วให้ขาดนะโอ้โหผิดพลาดเองครับอาบัส ยังดีโรเจอร์นี่ยังบังและจังหวะนี้โอ้โหเอาตัวรอดมาได้ครับโรเจอร์ แบบบ้าล็อกมาเข้าซ้ายทำท่าจะยิงล็อกเข้าไปอีกทีครับซ้าย ง่ายๆแล้วซานุโก้มาปานพลิกเข้าขวาดูได้จังหวะยิงลูกนี้ก็ติดบล็อกนะติดทางด้านเอครับตัวใหญ่จริงครับ
เราจะสวนกับตูอาจังหวะนี้แทงทางซ้ายลูกกอล์ฟไม่ได้ครับ ที่แทงบอลย้อนหลังเพื่อนแล้วจังหวะนี้เล่นยากเลยครับ พยายามจะใช้เกมเขาใจแขกเข้าสู้ทางด้านเพชรเกษมสี่ครับ ก็เป็นแท็กติกที่ต้องบอกว่าหลายๆทีมที่เจอกับสิงห์ขาวเนี่ย ก็เดี๋ยวว่าอาจจะต้องงัดแท็กติกนี้มาใช้ครับ
รับแล้วรอสวนกลับดีกว่าครับ
วนกลับมาตั้งกันใหม่ครับอาบัส ขอสั้นๆออกมาโรเจอร์ แบมบ้าจะทำชิ่งกับเพื่อนจังหวะเดียวไม่แม่นดักกลับมาได้ลูกนี้อาครับกอล์ฟ เหมือนจริงไก่เลยโอ้แล้วจังหวะเจ้าตัวในหลักไม่ดีครับกลับมาตั้งกันใหม่ได้ซาโนโก
ยังตั้งจังหวะไม่ได้หนึ่งๆเท่าไหร่เลยนะทางด้านเพชรเกษม4ครับ
ใช่ครับ โอ้ยแล้วทำชิ่ง 1-2 มาโรเจอร์เข้าซ้ายลูกนี้จริงโอ้โหไม่ผ่านกองหลัง ไปปล่อยให้ทำชิ่ง 1-2 แบบนี้ไม่ได้ครับทางด้านสิงห์ขาวนี่อันตรายอยู่แล้วการให้บอลเท้าสู่เท้าครับ ซาโนโกดูครับซ้ายตาเนี่ยข้ามฟ้าไปทางขวาครับอาบัส ไปจังหวะเดียวโรเจอร์อาบัสดูแม่ดูให้บอลกันเหมือนง่ายนะจังหวะแบบนี้ เอ้าแล้วไปตัวโรเจอร์ออกข้างซะอีกครับแม่ หลบไม่ทันครับโรเจอร์ ตุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเอ็ก โอ้ยแล้วเพื่อนเล่นยากเลยแล้วลูกนี้มือไป นิดนึงผู้ตัดสินย้อนกลับมาให้เป็นลูกฟรีคิกครับ
จะรอฟังสัญญาณจากนกหวีดผู้ตัดสินได้เลยครับ
ใช่ครับข้ามแดนมาแล้วครับต้องฟังนกหวีดกับผู้ตัดสินก่อนครับถึงจะเล่นได้ปานขอสั้นๆครับกลับมาตั้งกันใหม่แบมบ้ามองไกลครับแบมบ้าให้ได้จะ 1-2 กับเพื่อนไม่ได้ซาโนโกใช้ความแข็งแกร่งแล้วคืนกลับมาเอาตัวรอดมาสวยครับอาบัส ล็อกเข้าในไม่ผ่านครับยังอยากได้สวยตู่ กลับไปตั้งกันใหม่เล่นง่ายๆแล้วนะสิงห์ขาว แหมบ้าบ้าจังหวะนี้โดนเข้าติดเลยครับให้ทางซ้ายออกมา ไม่กล้าขึ้นครับจังหวะนี้ปานลงมาล้วงต่ำครับ วันนี้7ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยเลือกที่จะดอกวุฒไว้ก่อนครับสำหรับสิงห์ขาว อ้าวแล้วจังหวะนี้ก่อนครับหลุดมาเดียวเดียวยิงแล้ว อ้าวเหมือนไม่โดนแขนครับผู้รักษาประตูเนี่ยเหมือนใช้มือหรือเปล่าแล้วจังหวะนี้ต้องดูผู้ตัดสินครับ
โอ้โหแล้วนี่จะโดนใบอะไรครับ มีแน่ๆแล้วใบเหลืองอยู่แล้วครับ
โอ้โห เป็นโชคถือว่าใบเหลืองนี่โชคดีครับ
ใช่ครับ
บางทีเนี่ยถ้าไปใช้มือตั้งใจนอกเขตโทษใบแดงก็มีครับ ถ้าเจตนาครับดูรักษาประตูอยากจะบอกผู้ตัดสินว่ามือผมไม่ได้กางออกไปแต่ว่าจังหวะเมื่อสักครู่นี่โดนเต็มๆครับ
โอ้ยังโชคดีครับโดนแค่ใบเหลืองครับนี่จะใบแดงมานี่งานเข้าเลยครับ
ใช่ครับแล้วสิงห์ขาวนี่ไม่ใช่ว่าไม่เคยโดนเคยโดนมาแล้วครับใบแดง
ใช่ครับ
เกมที่เจอกับทางด้านตลาดน้อยครับเราแพ้ไปครับ เขี่ยเปลี่ยนจุลยิงไม่โดนโอ้โหเจ็บเลยครับดัมบ้าจังหวะซัดเข้าไปเลยโดนขาเต็มๆครับ
ขาไวจริงๆครับดัมบ้านี่ ทิ้งไว้ก่อนแล้วเป็นทางด้านแต่ลูกฟาวด้วยโอ้โหแล้วนี่ให้ขาดกันอีกแล้วครับ
โรเจอร์
โอ้โหเรี่ยวแรงครับเกี่ยวเรื่องเรี่ยวแรงนะครับตอนนี้
ใช่ครับ พยายามเซตบอลกันเอาชัวร์ครับทางด้านสิงห์ขาว อุ้ยแล้วจังหวะนี้อ่อนครับป้าผู้ตัดสินให้ลูกได้เปรียบครับปานไปต่อทางซ้าย โอ้โหหลบแล้วไปต่อดูจังหวะนี้เปิดยัดไม่ผ่าน สู่ข้างหน้ามีวิ่งแลบให้ทางขวาก๊อฟ ซ้ายมีแต่ว่าจ่ายลูกนี้หรือเกินไปครับดูครับแล้วเล่นทันทีครับทางด้านสิงห์ขาว
โอ้ใจร้อนไปหน่อยครับทางด้านตู่นี่พยายามเล่นอยู่ตรงกลางครับ
สะดวก
ดูจังหวะจะเล่นเกมลุกบ้างครับทางด้านสิงห์ขาวมาที่แบมบ้าสายไปทั่วตอนนี้แล้วไม่มีใครเข้าก็ยิงเลยดีกว่าครับลูกแบบนี้ โอ้โหนี่ท้าทายเลยครับ
โอ้เลยว่าลงไปเน้นรับกันต่ำครับทางด้านเพชรเกษมสี่ครับ เปิดเรียกว่าพื้นที่ให้ทางด้านสิงห์ขาวเนี่ยได้เล่นในแดนตัวเองค่อนข้างจะง่ายครับ
นี่ต้องบอกว่า
แล้วลงไปเน้นรับในแดนตัวเองครับ
เปิดให้ยิงแบบนี้นี่สงสัยว่า ค่อนข้างจะมั่นใจผู้สาวประตูครับต้องบอกว่าเห็นร่างกาย ท้วมๆแบบเนี้ยเหนียวหนึบเลยครับ
โอ้โหเนี่ยสั่งกันเป็นการใหญ่เลยนะตอนนี้ทางด้านเพชรเกษมสี่ แต่ว่าเจอสิงห์ขาวต้องเน้นทุกจังหวะจริงๆครับ
ใช่ครับหนึ่งแต้มนี่ถือว่า ประสบความสำเร็จครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าได้3มาเนี่ยโบนัสเลยครับ
ใช่ครับก็พวกเขานี่เลือกที่จะเล่นเกมรับอยู่แล้วครับก่อนสตาร์ทเกมมานี่รับก่อนครับเราค่อยสวนครับ บางทีเจอสิงห์ขาวไปเปิดหน้าแรกนี่ความเร็วความ คล่องนี่อาจจะเป็นรองครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่อาบัสเบิร์นจังหวะเดียวไม่ดีก็จะให้โรเจอร์ไม่ผ่านแล้วโดนดากามาก๊อฟ พลิกลูกนี้รอเพื่อนเติมอยู่ก๊อฟให้ทางซ้ายไม่ผ่านแล้วตัวโดนแย่งกลับมา3 คนครับข้างหน้าปาน จับแล้วรอเพื่อนเปิดเปลี่ยนแกนมาสวยทางซ้ายครับมาอยู่ที่ดัมบ้าซาโนโก้แต่เข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหใกล้เคียงครับ นิดเดียวแล้วเข้าขาต้องบอกว่าได้ลุ้นเลยจังหวะนี้ครับสำหรับซาโนโก้จังหวะแตะหลบจังหวะแรกนี่สวยมากครับ เล่นสั้นๆครับเพชรเกษม4กลับมา X วันนี้ X นี่รับบทเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ โอ้จากกลับมาอีกแล้วครับ แบมบ้าดูครับแบมบ้าเข้าซ้ายแล้วโอ้โหยังยิงไม่ตรงกรอบวันนี้ ทำเป้าเจอเมื่อไหร่นี่อันตรายแน่นอนครับแบมบ้าครับซ้ายนี่อันตรายครับ
ดูวันนี้เล่นแล้วไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะสิงห์ขาวมาแบบเนิบๆครับ
ใช่ครับ ปกติเนี่ยโหตัดบอลได้นี่เติมเป็นแผงนะแต่ว่าวันนี้เรื่องสภาพร่างกายสำคัญเลยครับ
เวลาลุกนี่มาจัดจ้านเลยครับ วันนี้ต้องบอกน่าจะเป็นเรื่องสภาพร่างกายด้วยครับ แข่งขันนี่คือแมตช์ที่2แบบติดอย่างต่อเนื่องเลยครับ
ก็เรียกว่าเล่นมาก่อนหน้านี้20 นาทีแล้วเต็มๆก็รวมกันเป็น40 นาที ต้องมาเล่นต่ออีก40 นาทีครับ ไม่มีการพักเลยครับเดินข้ามสนามมานี่โอ้เรียกว่าดื่มน้ำแป๊บเดียวแล้วก็มาเล่นต่อเลยครับ
อย่างครับเดินข้ามสนามคิวพามาสู่แอนฟิลด์เลยครับผ่านแค่สวนสาธารณะนี้นิดเดียวครับ
ข้ามแม่น้ำมาแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์ครับ เอากลับมาตั้งกันใหม่ครับทางด้านสิงห์ขาว เคาะสั้นๆมาอาบัส ขวามีให้ตรงกลางครับโรเจอร์แปะโอ้จังหวะนี้แปะลึกไปครับ พยายามจะให้จังหวะเดียววันนี้ดูว่าทางด้านสิงห์ขาว
10 นาทีผ่านครับ ยังสกอร์ยังเสมอ0-0ครับ เนี่ยต้องตึงไว้ให้ได้ครับทางด้านเพชรเกษมสี่โอ้โหแล้วเจาะมาซ้ายแปะชนเสาโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้ต้องชมนะนั่นสองคนทางขวาของสิงห์ขาวเลยครับดัมบ้ากับโรเจอร์ครับก่อนที่จะตบมาให้โรเจอร์ยิงไปชนเสาผู้รักษาประตูได้แต่มองกันแล้วเสาสองนี่ปานครับยืนตรงนั้นครับเสาสองแกยืนแปรคนเดียวครับ
โอ้โหถ้ายิงออกนี่ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้ว
ใช่ครับเจ้าตัวนี้จับก่อนด้วยจังหวะแรกไม่ยิงเลยครับ
น่าจะเป็นลูกที่ยิงง่ายที่สุดในชีวิตแล้วครับลูกแบบนี้
ใช่ครับก็ อย่างน้อยๆก็เกมนี้แหละง่ายสุดแล้วครับ 1-0 ครับขึ้นนำไปแล้วสิงห์ขาวครับในเสื้อสีม่วงครับ
โอ้แล้วต่อจากนี้เนี่ยดูแล้วครับน่าสนใจครับว่าเพชรเกษมสี่จะทำยังไงครับ
ถ้าพูดถึงตามแท็กติกเนี่ย ลูกหนึ่งที่เสียไปก็ถือว่ายังไม่ห่างครับแต่เล่นตามแท็กติกเดิมก็ยังพอได้อยู่ครับ ก็ถ้าไม่เสียประตูที่2แล้วมาเรียกว่ารอจังหวะ ลูก set piece ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าหลายๆทีมก็เล่นแบบนี้ครับ อยู่ที่ว่าเพชรเกษมสี่จะเล่นยังไงครับเสียไปประตูหนึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาครับถ้า ความตั้งใจของพวกเขาคือเกมนี้มีแต้มออกไปครับเพราะว่าถ้าตีเสมอได้เมื่อไหร่ก็จะมี1แต้มทันทีครับ ปานแปะออกมาซ้ายครับดูทางซ้ายไม่ค่อยได้เติมครับส่วนใหญ่ไปขึ้นทางขวามากกว่าครับแบบว่าโยกมาแล้วซาโนโกซ้ายมีไม่ให้จังหวะที่ไปฝืนครับยังได้อยู่ แต่เข้ามาแล้วลึกเกินไปลูกนี้ปั๊มบอลกันจังหวะสุดท้ายเคลียร์ทิ้งออกมาโอ้โห กอล์ฟถึงด้วยครับทางขวาแต่ว่าเจอ2คนจังหวะนี้เปิดโอ้โห เหมือนตั้งใจเหมือนกึ่งเปิดกึ่งยิงเข้าไปแต่ก็ไม่ดีโอ้โหจังหวะจับบอลนี่จะไปช้าไม่ได้เลยเพราะว่าทางด้านสิงห์ขาวนี่วิ่งมาเป็นตับเลยครับ มีความขยันแล้วก็เนี่ยครับการช่วยกันเล่นครับทางด้านสิงห์ขาวนี่ work ยอดเยี่ยมครับ
จังหวะสวนกลับเนี่ยมากันน้อยไปหน่อยนะทางด้านเพชรเกษมสี่ครับมีให้เลือกโอกาสเลือกเปิดเลือกใช้เนี่ยน้อยไปหน่อยครับ
โอ้แล้วให้มาลูกนี้ก็ลึกครับเอ็กปล่อยแล้วจะบังหรือเปล่าครับโอ้เจอกับแบมบ้าแล้วต้องบอกว่าบังได้ดีเลยครับจังหวะนี้ครับเอ็กบางทีมองไปเจอแบมบ้านี่บางคนอาจจะไม่กล้าบังก็ได้เพราะว่าโอ้สูงใหญ่กว่าแน่นอนครับ
ใช่แล้วไม่ธรรมดาต้องบอกขายาวจริงครับ
แบมบ้านี่รูปร่างสูงใหญ่ที่สุดในสนามเลยครับตอนนี้
สกัดขึ้นมาลูกนี้โอ้โหปานยังวิ่งไปแย่งมาได้ครับตามไปเก็บอีกจังหวะได้ครับแม่มาแล้วแบมบ้าโยกไปเข้าตรงกลางไปได้เองอีกดีส้นมาแต่เรียบร้อยโอ้โหลูกนี้สุดยอดจริงครับ
โอ้โหเหมือนจะต้องบอกว่า จังหวะเนี่ยโอ้ต้องชมเลยครับทางด้านสิงห์ขาวครับแบมบ้าต่อส้นมาให้นี่ซาโนโก้ครับยืนตรงนั้นไม่ต้องทำอะไรเลยครับแปะมันตรงกรอบอย่างเดียวแล้วไม่เหลือจังหวะนี้ไม่พลาดครับบวกประตูที่2ให้กับทางด้านสิงห์ขาวครับขึ้นนำเป็น2-0ครับโอ้โหต้องชมเลยครับแบมบ้าจังหวะโยกตัดเข้าในเมื่อสักครู่นี่หลุดเป็นแผงครับแล้วกองหลังนี่เหมือนไปเสีย ต้องบอกว่าเสียจังหวะล้มไปด้วยแล้วก็เลยน่าเรียกว่า ผู้รักษาประตูเนี่ยโดนบังครับ ยิงไกลแล้วลูกนี้มาแล้วไล่ขึ้นมาเป็น1-2โอ้โหเพิ่งจะได้เมื่อสักครู่เองครับ โอ้สิงห์ขาวดูครับจังหวะนี้ไม่เสียประตูครับเสียแบบง่ายๆแล้วเขี่ยมาไม่ถึงนาทีครับตอนนี้ไล่มาเป็น1-2ต้องชมครับ ผู้เล่นหมายเลข9ของทางด้านเพชรเกษม4ครับ1ครับโอ้โหจังหวะยิงลูกนี้ต้องบอกว่าสวยสดงดงามครับ ไล่มาอย่างน้อยๆตอนนี้ความห่างกลับมาเหลือแค่ประตูเดียวอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ทำให้พวกเขายังอยู่ในเส้นทางครับสำหรับเพชรเกษม4ต้องบอกอย่างนั้นครับ ซาโนโกโอ้โหล็อกดื้อๆแบบนี้ดูครับ แหมมีซ้อนสองเอ้าแล้วไปกักกันเองซะอีกครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ
ก็ใช้พื้นที่กว้างๆเลยนะทางด้านสิงห์ขาวครับเนี่ย ยกมาลูกนี้ไม่ผ่านครับ ยังได้ทุ่มอยู่ทุ่มมาจะให้แบมบ้าโดนตัดครับโอ้โหแล้ว ยังแก้ไขกลับมาได้แบมบ้าโอ้โหยาวนี่บังไม่จริงๆครับ ดีดมาทางขวาโรเจอร์ช้าไปครับโดนโอ้โหลูกนี้กอบบังแล้วไม่มิดครับ
เอาดักกลับมาได้จังหวะนี้จับบอลไม่ดีเลยก๊อฟโยกตัดเข้าในมาซานโก้ตรงกลางมีเพื่อนว่างอยู่ล็อกมันหนึ่งแล้วแม่จะให้ยังมีซ้อนอีกทีแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับโรเจอร์ โอ้จังหวะนี้ต้องบอกว่ามีโชคด้วยไปยิงฉลับแล้วบอลดูแล้วไม่เปลี่ยนทางครับวิถียังอยู่ในกรอบแล้วเข้าไปเลยครับผู้สาประตูเสียจังหวะครับ
โอ้โหลูกแบบนี้ที่ผู้สาวตูไม่ค่อยจะชื่นชอบเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับเกียรตินักเกียรติหนาไอ้ลูกฉลับนี่ครับ
ใช่มาตรงๆมาแรงๆเนี่ยยังได้เห็นบ้างครับ มาแล้วฉลับอย่างนี้มันเดาทางลำบากครับ ทำสกอร์เพิ่มนะครับตอนนี้เป็น3-1แล้วครับ
โอ้เรียกว่าอันตรายเลยครับจังหวะเกมรุกของทางด้านสิงห์ขาววันนี้ครับ ดูครับตอนนี้ดึงช้าได้แล้วครับแบบบ้าซานโก ให้ไปโรเจอร์ทางด้านซ้ายครับดูครับโดนเพกันมา2คนยังเอาตัวรอดมาได้ครับ แบมบ้า โอ้โหดูเขาแม่สเต็ปเท้า นอกจากความใหญ่ความแข็งแรงแล้วดูว่าตัวนี้ให้มาต้องไป2คนกันกันเองโรเจอร์แล้วโอ้โห จังหวะนี้ครับดูว่าเจ้าตัวเสียดายสุดๆครับ
โอ้โหช็อตนี้นี่ต้องบอกว่านี่มันแบบมืออาชีพชัดๆครับ โอ้โหเล่นกันได้ดีจริงๆครับจังหวะนี้ connection เลยครับ3คนจากนักเตะต่างชาติครับ
ความเข้าใจของนักเตะต่างชาติของสิงห์ขาวนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วการให้บอลกันแต่ละจังหวะนี่กันเรียกว่ารู้ทางรู้ใจกันเป็นอย่างดีครับ ลุยขึ้นมาสู่เข้าในแล้วซ้ายมีพื้นที่ก๊อฟเปิดจังหวะเดียวไม่ผ่าน อย่างได้ทีมหนุนมาโอ้โหดักง่ายเลยครับอาบาสโอ้โหแต่เปิดลูกนี้เพื่อนจะเล่นยังไงครับแม่ เปิดซะลึกเลยครับ ปุ่มไกลทันทีครับลูกนี้ก็ไม่ผ่านโอ้แต่โหม่งไม่ดีครับตอนนี้ เล่นสั้นๆครับมาที่ทางด้านแจ็คครับ มองไกลอยู่แจ็คมาไม่เปิดสุ่มเสี่ยงด้วยครับเล่นกันสั้นๆมาเอ็ก ตรงกลางมาที่ก๊อฟแปะคืนยังดีที่สิงห์ขาวไม่ได้เพรสซิ่งครับ เอ้าแล้วได้ครับหนึ่งให้ทางขวามาตู่อีกครั้งหนึ่งข้างหน้ามีแค่คนเดียวครับคุณแล้วแทงลูกนี้สวยมากจับแล้วจังหวะสุดท้ายยิงไม่ตรงหลบโอ้โหนี่ต้องชมตรงนั้นตู่เลยครับคุณจังหวะแทงบอลคิดแล้วผ่านลูกนี้ โอ้นี่จ่ายทะลุทีสองสามคนครับจังหวะนี้จ่ายสวยจริงครับอุ้ยแล้วผู้สาวตูเจ็บหรือเปล่าครับ
โอ้โห ให้สัญญาณเลยครับแม่ น่าจะเจ็บเลยครับลูกนี้
โอ้โหเจ็บหลังครับแม่จังหวะกระแทกลงมานี่ โอ้โหเจ็บตำแหน่งเดียวกับเนย์มาร์เลยครับ
กระดูกร้าวหรือเปล่าครับ
โอ้โหขออย่าให้มันเป็นอย่างนั้นครับ
อด
ต้องไป
ต้องบอกว่าตอนนี้เราพวกเรานี่อดดูซูเปอร์สตาร์ไปอีกหนึ่งคนนะทางด้านเนย์มาร์
ใช่ครับแล้วบราซิลลำบากเลยตอนนี้ โอ้ต้องไปฉีดสเปรย์ล่องหนก่อนครับผู้สาประตู
แล้ว ประกบคู่ฟุตบอลโลกเนี่ยสนุกจริงๆครับ4ทีมสุดท้ายนี่แม่ เดาไม่ถูกเลยว่าตอนนี้แชมป์เนี่ยจะเป็นใครครับ แต่ลำบากแล้วทางด้านบราซิลครับ เจอด้านเยอรมันนี่ต้องบอกว่าไม่งานง่ายเลยนะ
แล้วผมแม่งเล่นบราซิลเลย เล่นกับเพื่อนมีเหลือตอนนี้เหลือ4คนผมบราซิล เพื่อนผมบราซิลคนหนึ่งแล้วก็มีเยอรมันอาเจน
กูว่าบราซิลก็ยังได้ภาษีอยู่อ่ะ เชื่อ
ภาษีดีโอ้อาเจนช่วง
เราภาพครั้งนี้แหละไม่ได้โกงมาหลายแมตช์แล้วครั้งนี้แหละเต็มที่เลยตอนเจอ
ทดเวลาบาดเจ็บกัน1 นาทีครับ นาทีสุดท้ายแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับยังเป็นสิงห์ขาวที่นำอยู่3-1ครับ ให้มาทางซ้ายครับบาบ้า ปาน เอาแล้วจังหวะที่ไปดึงบอลแล้วเสียครับดูว่าดักมาตูโอ้โหโยกสวยมากครับดูจังหวะนี้ยิงแล้วบอลมันไม่มีน้ำหนักครับโอ้โหจังหวะนี้เพื่อนนี่หลุดอยู่ด้วยครับแต่ว่าเจ้าตัวเลือกที่จะไปอ้าวแล้วหนึ่งไปหนึ่งล้มอีก
จังหวะโยกยิงตัวต่อตัวนี่หายไปเลยครับ
ใช่ครับโอ้โยกสวยจริงครับเมื่อสักครู่ครับตู่นี่เล่นถือว่าค่อนข้างจะเด่นเนื้อตรงกลางครับ
บอกประสบการณ์เนี่ยนำมาใช้หมดครับ แบมบ้า พิงไว้โอ้โหทั้งยาวดูแม่ยังดิ้นมาได้ครับ
ซาโนโกวางยาวแล้วไม่โอ้โห ดูว่าจังหวะนี้วางมานี่ไอเดียดีมากเลยเพื่อนอีหลุดอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วโรเจอร์ แต่ว่าบอลเนี่ยมันมาสูงนะโรเจอร์ก็อยากจะทำไมเมื่อกี้มันโดดไม่ถึงครับ เจ้าตัวเสียดายครับ
ลมในวันนี้แม่แรงจริงๆครับ
เปิดยาวมาก็ยังไม่ผ่านโอ้โหดักเข้ามาอ้าวต่อส้นมาอาบัสปล่อยมาซาโนโก ดูว่าตรงกลางสองคนปานเอาลึกมาถึงปานอีกทีทางขวามีเติมแบมบ้า ล็อกเข้าซ้ายแล้วไหลตะลุมาตัวนี้ ยังถึงครับซาโนโกปากลับคืนมาตั้งกันใหม่อาบัสจับบอลแรกไม่ดีครับ ยังเอาตัวรอดมาได้อาบัสเข้าซ้ายแล้วยิงไปไหนไม่รู้ครับแม่
อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับยังนำอยู่3-1ทางด้านสิงห์ขาว และผู้ตัดสินก็เป่าเวลาครึ่งแรกครับ